สวัสดีค่ะ พบกับดูแลใจอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหนังสือ The Power of Meaning อะไรทำให้ชีวิตคนเรามีความหมาย เขียนโดย เอมิลี่ เอสฟาฮานี สมิธ นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยส่วนตัวยกย่องให้เป็นหนังสือที่ดีที่สุดที่ได้อ่านมาในรอบ 3 ปีนี้เลยนะคะ หลายๆ ครั้งเนี่ยในชีวิตของเราก็มีคำถามนะคะ ชีวิตคืออะไร เราใช้ชีวิตทุกวันนี้เพื่ออะไร ที่อดทนทำมาหากินลำบากลำบนทุกวันนี้เราทำไปทำไม และอะไรบ้างที่จะทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายนะคะ หนังสือเล่มนี้มีคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้อย่างแน่นอน บทแรกของหนังสือเนี่ยเปิดตัวมาทำให้เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างชีวิตที่มีความสุขกับชีวิตที่มีความหมาย อันนี้ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเนอะที่ได้เห็นความแตกต่างชัดเจนของสองสิ่งนี้นะคะ เขาก็บอกว่าความหมายชีวิตที่มีความหมายกับชีวิตที่มีความสุขเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่เหลื่อมซ้อนกันในบางลักษณะ และหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน แต่ชีวิตทั้งสองแบบก็มีรากที่แตกต่างกันมาก ชีวิตที่มีความสุขเป็นชีวิตที่สบายๆ เป็นชีวิตที่เรารู้สึกดีเกือบตลอดเวลา เจอเรื่องเครียดหรือเป็นกังวลน้อยมาก มักจะคู่กับการมีสุขภาพที่แข็งแรง มีเงินมากพอที่จะจับจ่ายซื้อของต่างๆ ที่จำเป็น แต่ว่าชีวิตที่มีความหมายเนี่ยมักจะสอดคล้องกับการเป็นผู้ให้ มีลักษณะสำคัญในการเชื่อมโยงทำประโยชน์แก่สิ่งที่พ้นไปจากตัวเอง ทำชีวิตให้มีความหมายมากขึ้น เชื่อมโยงกับกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ตัวอย่างของการมีลูกเนี่ยก็เป็นเครื่องบ่งชี้ชีวิตที่มีความหมายอย่างหนึ่ง แต่มันก็จะทำให้ระดับของความสุขลดลงได้นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็ได้พูดถึง 4 แกนหลักของความหมาย อันแรกก็คือ belonging ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ ทั้งความสัมพันธ์ใกล้ชิด ครอบครัว คนรัก เพื่อนสนิทพี่น้อง และความสัมพันธ์คุณภาพสูง คุณเอมิลี่ก็ยกตัวอย่างคุณหมอคนหนึ่งที่ทักทายพนักงานทำความสะอาดในโรงพยาบาลทุกวัน ถามไถ่ทุกสุข ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พนักงานทำความสะอาดคนนั้นเนี่ยมองตัวเองว่าเป็นผู้พิทักษ์ดูแลผู้ป่วยมากกว่าที่จะเป็นนักการภารโรงนะคะ อันที่2ก็คือ purpose จุดมุ่งหมาย เขาก็ยกตัวอย่างกลุ่มผู้ดูแลสัตว์ในสวนสัตว์ที่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตว่าพวกเขามักจะพูดถึงงานของตัวเองว่าเหมือนถูกกำหนดจากพระเจ้า เป็นสิ่งที่พวกเขาถูกกำหนดให้ทำมาตั้งแต่วัยเด็ก เพราะมีความสามารถพิเศษที่สามารถสื่อสารเข้าใจและใส่ใจดูแลสัตว์ต่างๆได้ดี นักวิจัยพบว่าเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ยินดีเสียสละรายได้ เวลา ความสะดวกสบาย และสถานะทางสังคม เพราะเชื่อว่าตนมีหน้าที่ใช้พรสวรรค์ที่ติดตัวมา เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่อ่อนแอในที่คุมขังให้มีชีวิตที่ดีขึ้น และพวกเขาก็ได้รับความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายจากการใช้ชีวิตโดยมีจุดหมายนั้นเป็นเครื่องนำทางนะคะ ข้อ 3 แกนหลักที่ 3 ก็คือ storytelling การเล่าเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมีสิ่งที่ดีเสมอ ให้เราเป็นหัดเป็นผู้เล่าเรื่องของตัวเองจากมุมมองที่ดีนะคะ หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยก็ได้กลับมานั่งเขียนถึงอัตลักษณ์ของตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นยังไง คิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ แกนหลักที่ 4 ก็คือ transcendence การข้ามผ่านตัวตน เชื่อมโยงกับสรรพสิ่ง เราก็เป็นจุดเล็กๆหนึ่งในจักรวาล และเชื่อมต่อกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าและมีความหมาย ก็อยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ มันดีมาก และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดูแลใจแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดูแลใจ และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังดูแลใจ สวัสดีค่ะ